ไม่ให้แม่ไปไหนอ่ะ เหมือนกรงไม่ได้แบบปิดกั้นหมดนะเป็น เขาเรียกเหมือนกั้นเด็กอ่ะ
อ๋อเหมือนคอก
คอก
เหมือนคอกกั้นเด็ก
คอกกั้นเด็กอ่ะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้วันอังคารนะครับต่อเฮ เป็นวันที่เราลงพื้นที่เป็นวันที่2ติดต่อกัน
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนราทัศน์เป็นช่วงที่เราเพิ่งลงพื้นที่เสร็จเมื่อสักครู่นี้เอง
ต้อง
เลยมีประเด็นอยากจะถามต่อเฮนิดหน่อย
ได้ครับ
ปัญหาหน้างานที่เจอเนี่ยพอจะจับมาเป็นประเด็นมาเล่าสู่กันฟังได้ไหมครับว่าปัญหาหน้างานวันนี้เนี่ยเราเจออะไรกันบ้าง
วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น เคสประมาณว่า แม่ม่ายอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็มีเคสมุอัลลัฟ
อืม
ที่ทาง ผู้ จัดเคสลำบากนะ
อืม
นำเราไป
อืมก็คือวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเคสแม่ม่าย
ใช่ใช่
แล้วก็ มีมุอัลลัฟด้วยในนั้น
อ่าอ่า
ที่ทางทีมงานในพื้นที่เขาคัดสรรมา
มา ใช่แม่ม่ายก็คือแม่ม่ายลำบากนะ
ครับแม่ไม้ลำบาก
คือ อยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ทำงานคนเดียวอะไรประมาณนี้ต้องเลี้ยงลูกอะไรอีก
อืม
เออ
อืม
บางคนก็มีลูก ประมาณ
ต่อเฮลองยกสักหนึ่งเคสได้ไหมที่เป็นแม่ไม้ลำบากยังไง อย่างเช่นตัวอย่าง ที่พอจะทำได้ก็คือ
อ่า
เลี้ยงแม่ที่อายุเกือบ100 ปี
อ่า
เคสนั้นเป็นยังไงครับ
คือเคสนั้น แต่เดิมนั้นแม่อะลูกแกนั้นอยู่ปอเนาะ
อืม อืม
อยู่มันเป็นน่าจะเป็นประมาณว่าเป็น ที่เรียนผู้สูงอายุอะไรแบบนี้
อืมอืม
ที่เขารวมตัวกันเรียนกุรอานอะไรทำซีเกตอะไรประมาณนั้นแหละ
ครับ
ทีนี้ แม่แกนะอายุ90กว่ากับร้อย
อืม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 
อืม ป่วยป่วยป่วย
ป่วย
ป่วย ทีนี้แกก็ต้องกลับมา
กลับมาดูแล
ประมาณแกบอกเมื่อกี้ประมาณ2 ปีละ
อืม
แกก็คือต้องกลับมาดูแล
อืมอืม
ทีนี้ดูแลเนี่ยอยู่ในบ้านกันสองคนเอง
อืมก็มีตัวแกกับตัวแม่แก
เออ แม่แก
อืม
ทีนี้เขาก็ทำเป็นกรงประมาณนั้นอ่ะกรง ไม่ให้แม่ไปไหนอ่ะ
อืม
เหมือนกรงไม่ได้แบบปิดกั้นหมดนะเป็น เขาเรียกเหมือนกั้นเด็กอ่ะ
อ๋อเหมือนคอก
อ่าอ่าอ่าคอก
เหมือนคอกกั้นเด็ก
คอกกั้นเด็กอ่ะ
เวลา
ใช่ใช่
พี่น้องจินตนาการดูนะครับว่าเด็กเวลาเริ่มหัดคลานเนี่ย
อ่า อ่าอ่าใช่
ทีนี้เราจะคุมพื้นที่เขาก็ต้องมีคอกกั้นเด็ก
อ่าคอกเด็กอ่ะเออเออ
อ๋อก็คือประมาณนั้นก็คือมีการ ตีขอบ
ใช่
เป็นคอกให้กับแม่
อืมอืม
แล้วป่วยเป็นอะไรครับเพราะว่า เวลาเห็นเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นิ่งๆซึมๆ
คือ เออเออเออน่าจะ ความจำอะไรก็มันเขาเรียกอะไรโรคเลอะเลือนอะไร
อ่าจำความจำไม่ดี
เขาเรียกอะไร เออเออประมาณนั้นแหละ
เลอะเลือน
อืม เออ
อืมอืม
คือ สติมันไม่ค่อยนั่นแหละ
อืมอืม
เขาเรียก จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
อืมถ้าภาษามาลายูนี่อะไรนะ หยาเนาะ
ญาเนาะเออ
หยาเนาะก็คือหลงหลงลืมลืม
เออเออเออลงเลยเออ
อืมอืมอืม
แล้วก็ หลงหลงลืมลืมแล้วก็อันนึง จะคิดถึงคนที่ตายไปแล้วอ่ะ
อืมอืม
เช่นพ่อแม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
พ่อแม่ ลูกอะไรเนี่ย
อืม
คือ พี่น้องของที่เขาเรียกอะไร
พี่น้องของลูก
แม่ เนี่ยแม่ที่อายุ90 ไหม
อ๋อพี่น้องของแม่ครับ
แม่ที่อายุ90
อืม
ในพี่บรรดาพี่น้องอ่ะเสียหมดแล้ว
อ๋อ
เหลือคนเดียว
อืมก็เหลือตัวแม่คนเดียว
อ่า แม่คนเดียวและที่ว่าลูกอายุ70นี่ก็คือเหลือคนเดียวเหมือนกัน
อืมก็คือ
ก็คือ
พี่น้องของตัวแกเองก็
อ่า อ่า
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ลูกก็เหลือแค่
อ่า
คนเดียวที่กำลังดูแลตัวแกอยู่
คนเดียว ใช่ใช่
อ๋อ แล้วก็สภาพที่เห็นก็คือกินนอน
อยู่ตรงนั้น
ถ่ายหนักถ่ายเบาตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นเลย
แต่ที่เห็นนะคืออยู่นิ่งๆเนี่ยก็คืออยู่นิ่งๆเลย
อ่าใช่ใช่ อยู่นิ่งๆเลย
โอ้
คือบางทีแกบอกเมื่อกี้ ไม่นอน2 วันเหรอเพิ่งได้นอนเมื่อเช้ารู้สึก
หมายถึงใครไม่ได้นอน2 วัน
คือแม่ 90อ่ะที่อายุ90
ตัวแม่อ๋อ อืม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 
เออ
โอ้
ไม่ได้นอน
แล้ว
ลูกจากที่ลูกได้บอกนะ
อืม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 แล้วรายได้ของเขาเล่าไหมว่ารายได้ของเขาเป็นยังไง
รายได้ จากที่ฟังเมื่อกี้แกบอกว่าได้นั่นแหละอายุอ่ะ ผู้สูงอายุ
เบี้ยผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุอืม
ถ้าตามเกณฑ์ก็คนเป็นลูกก็ได้700 ไหมก็70 ปี
อ่า ใช่ใช่กับ
แล้วก็ตัว
700 ประมาณนั้นแหละ
ผู้เป็นแม่ก็ได้
น่าจะพันแล้วมั้งน่าจะพันนะ
900 1,000 บาท
เออ
เพราะอายุก็เกือบร้อยแล้ว
เออน่าจะพันนะ
อืมก็หลักๆก็ รายได้ก็มาจากตรงนี้
จากนั้นแหละ
อืม เออ
การขับถ่ายของแม่ก็ อยู่ข้างๆเลย
อืมอืม
อืม ต้องที่ต้องทำไอ้ข้อเมื่อกี้อะ
อืมอืม
บางทีแม่แกไปเล่น ที่ถ่ายไว้แล้วไปเล่นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็คือต้องกัน ไม่ให้ไปถ้าจะไปก็ค่อยเปิดตอนที่จำเป็นเปิดอะประมาณนั้น
อืมอืม ก็เป็นหนึ่งเคสที่
อืม
เห็นแล้วลำบากผมตัวผมเองก็เห็นว่าลำบาก
อืมใช่ใช่
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่ง ที่ผมเห็น
อืม
ก็จะเป็น อยู่คนเดียว
อืม
แล้วก็เป็นมูอัลลัฟด้วย
มุอัลลัฟ
อ่า
ใช่
คนนี้ก็น่าสนใจ
อ่า
แล้วก็เป็นแม่ม่ายด้วย
แต่ก่อนแกไม่ได้อยู่บ้านนั้นนะ
อืมอืม
แกจะอยู่ ด้านถนนใหญ่อะถนนใหญ่ของ ที่เรา ที่เราลงพื้นที่วันนี้ก็คือ มาบ้านใหม่
บ้านใหม่
บ้านใหม่ ตำ กะลัวเหนือ
อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
จังหวัดนราธิวาส คือเคสเนี่ย คนนำทางเองอ่ะแก ยังบอกว่าทึ่งในความ ศรัทธาของแก คือยังอยู่ได้อะไรได้ประมาณนั้น แต่ทีนี้แกแต่ก่อนแกก็อยู่บ้านคนอื่นนะ แต่ว่าอันนั้นน่าจะเจ้าของน่าจะ จำเป็นต้องใช้ว่าไงไม่รู้ต้องย้ายมาอยู่ด้านในไหน ก็อยู่คนเดียวคนนั้น
พื้นที่ตรงนั้นน่ะ คนส่วนใหญ่เขาทำอาชีพอะไรครับ เพราะมัน
จากที่ถามเมื่อกี้
เป็นชายหาดมันเป็นทะเลนั่นน่ะ
ออกเรือบางส่วน
บางส่วนออกเรือ
แล้วก็เด็ดหัว แล้วปลา
เด็ดหัวปลา
เด็ดหัวปลา
เอามาทำกระโปะใช่ไหมแล้วก็ทำอิเกบิลิ
ประมาณนั้นแหละ
อิเกบิลิภาษาไทยคือปล
ปลาเลยเนาะปลาสลิด
าจริงจังใช่ไหม
จริงจังเหรอ
รายได้ก็คือรับจ้าง รายได้ก็เฉลี่ย
ใช่ อืม
เห็น ผู้นำทางก็บอกว่า ไม่เกิน100นะ
อืมอืม
ต่อวันต่อครั้งหรือเปล่า ก็ถือว่าน้อย
อืม
วันนี้เนี่ยเราไปให้อะไร
เป็นถุงยังชีพ
เป็นถุงยังชีพ
มันก็จะมีข้าวสาร ปลากระป๋อง มาม่า เค้กแล้วก็ ถั่วเขียว แล้วก็น้ำตาล แล้วพวกเนี้ย
ก็ถือว่าตอบโจทย์ระดับหนึ่งเป็นกา
ใช่ใช่ใช่ระดับหนึ่ง
รบรรเทาความเป็นอยู่ที่กำลังลำบากอยู่ณปัจจุบันนี้ณขณะนี้ด้วย
อืม ใช่
ก็อย่างน้อยก็มีข้าวสาร
ข้าวสาร
ได้ประทังชีวิตได้กิน
มาม่า
มาม่าเค้กอะไรในนั้นครับ
ก็ได้กินอ่ะ
ก็รูปแบบการลงพื้นที่ของเราก็ เคลื่อนรถแล้วก็จอดแล้วก็ลงถุงยังชีพก็เดินเข้าไปเพราะบางจุดแล้วก็ไม่สามารถเอารถเข้าไปข้างในถึงหน้าบ้านได้
ส่วนใหญ่
แล้วก็มีเคสแบบ ติดเตียงก็มีพิการก็มี
อ่าใช่อ่าอ่า
ไม้เท้าก็มีรถเข็นก็มี
มันก็หลากหลายนะ
หลากหลายหลากหลาย
คือ
ก็ถือว่าผู้นำทางผู้ทีมประสานในพื้นที่ก็สามารถที่คัดเลือก เคส ผู้ลำบากยากได้ถือว่าโอเค
อืม
โอเคเลย
อืมได้
รวมๆวันนี้เนี่ยกับเมื่อวานเนี่ยรวมๆไปแล้วเนี่ยเรามอบถุงยังชีพไปเท่าไหร่นะครับ
วันนี้เมื่อวานนั้น เราฝากไว้ เราแจกก่อน20แล้วก็ฝาก30ตรงนั้นแล้วก็ มาให้ ทางโรงเรียนอีก50ถุง
ส่วนวันนี้
ก็เป็น100
เมื่อวาน100
100แต่วันนี้ เราแจก เราฝาก77แล้วก็มอบ เท่าไหร่ละ23 23 40กว่า
40 กว่า
40 43มัน120วันนี้
วันนี้ 120 รวม2วันก็เป็น220แล้วก็มีแผนว่าอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้ก็จะมี
วันนี้ 120
ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพอีก
ใช่พรุ่งนี้ประมาณ
เตรียมไว้กี่ชุดครับพรุ่งนี้
50-60แหละ
แล้วแผนว่าจะไปลงที่ไหนครับพรุ่งนี้พื้นที่
ลงอำเภอศรีสาคร
ศรีสาคร
จังหวัดนราธิวาส
นี้ จังหวัดนราธิวาส
ใกล้เคียงกับรือเสาะ
ครับ นั่นแหละครับพี่น้องถ้าพี่น้องได้ฟังการสะท้อนการทำงานในวันนี้ของเราสองคนนะครับพี่น้องก็จะได้เห็นว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องได้บริจาคเข้ามาเนี่ยเราหยิบเงินนั้นเนี่ยมาทำโครงการนี้เป็นหนึ่งโครงการที่ตอบโจทย์เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับ ความช่วยเหลือก็หวังว่าพี่น้อง เหมือนกับเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เหมือนกัน เราหวังว่าอินชาอัลลอฮ์เราก็จะพยายามทำงานให้มี
อินชาอัลลอฮ์
standard ประมาณนี้ตลอดไปครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออิสติฆฟาร์ขออภัยด้วยนะครับ เราสองคนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม